สวัสดีค่ะน้ำหวานจิรภาทังโสค่ะมื้อนี้ทีมงานหจก.สกุลคำเรื่องค่ะ มาเล่นบ้านมาเยี่ยมบ้านนะคะ อยู่ตะการนะคะ ทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเฮาเพิ่นว่าขอให้ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่จักหน่อยกะสิฮ้องจักหน่อยนะคะเนาะ คือสิเขินๆแหน่เนาะค่ะ เอาเป็นผลงานกลอนลำนี้กันแล้วกันค่ะ ถึงลมหนาวมันเย็นจอยเอย ลมพัดเย็นวอยวอย หัวใจคอยเป็นเวิงวาง ละนั่งอยู่เถียงลมทาง ฟังแต่เสียงนกฮ้องโอ้ยทางน้องแห่งกังวล ละมาปลายปีนี้น้อคิดไปใส่นี้บ่พ้น ครั้งหนึ่งนัดกับแฟน แม่นสิไกลเหลือแสน ให้ห่วงแฟน แน่เด้อ อาย ออกมาเพื่อกันค่ะ ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันคำควร หน้าหนาวจวนไกลห่างช่างน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไป อยากเห็นชายในฝันหันหน้าคืน ลุกนั่งยืนค่ำคืนมองภาพแฟน คนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมหนอ เป็นคนคอยน้อยใจนั่งท้อ นี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่ มา ตาเฮาเอ่ยบ่เห็นเขาเลยหลายมือเจ้าซองเห็นเจ้าของรถดินชาวบ้านคนมา คนคอยท่ารออยู่หมดปีเต็มที่คอยหลายสิจอยตายหมดแล้ว มองไปแถวศาลากลางบ้านคิดพอคำหลังข้าวขังชาอยู่เคยเห็นตอนเสาข้าวเว้านั่งคุย พร้อมลุยยำน้ำเปื้อนโคลนทำหน้าหน้าฝนพร้อมสู้ทนเคียงไหล จำได้ไหมน้อคำนั้นเป็นคำพูดใคร เมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือน คอยนั่งคอยจะน้อยใจ จากวันแปรไปแฟนเก่าเขาไม่มาเยือนข้าวปลาไม่กินโรคร้ายมันยิ่งคอยเตือน น้ำตาเป็นเพื่อนมันเหมือนฝนโปรยโรยริน ทวินไม้เป็นแฟนสอนทวินไม้เป็นแฟนซ้อนหวังนอนเคียงอายอบอุ่นค่อยๆไปใจนางแหงวนเงาหายค่ะก็ยัง เสียงห้องสาวนกเขาขันละคร เสียงห้องสาวนกเขาขันละครแสนอาวรณ์คอยอายเสมอสลึมสลือสิตายแล้วสิตายแล้วเออ ยขอบคุณค่ะ <laughs> กสิเขินๆแหน่จักหน่อยนะคะเนาะฝากไว้นำเด้อค่ะ กับทีมงานกันทรลักษ์ก่อสร้างนะคะ มีการมีงานค่ะ พี่น้องอยากสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะหรือว่าปลูกบ้านก็ฝากทีมงานกันทรลักษ์ก่อสร้างไว้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อเขามาได้นะคะเนาะแล้วก็ฝากน้ำหวานจิรภาทังโสนำแน่เด้อค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ทันมีการมีงานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าโควิดอยู่จังไหนโควิดซาโควิดเซาแล้วก็อย่าลืมคิดฮอดกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ